โรคไอกรนนะคะ ภาวะอาการเนี่ยคล้ายกับเราเป็นไข้หวัดแต่อันตรายถึงชีวิต วันนี้เรามาติดตามรับฟังกันนะคะ ถึงศักยภาพของไอกรนที่จะมีผลถึงแก่ชีวิตนะเป็นอย่างไรนะคะ ไอกรนเนี่ยเป็นโรคติดเชื้อนะคะ ทางเดินหายใจส่วนบนนะคะ แล้วก็ที่สำคัญติดเชื้อจากแบคทีเรียค่ะ ที่เรียกว่า Pertussis นะคะ แปลว่าการไอที่รุนแรง โดยผู้ป่วยจะมีอาการไอเป็นหลักนะคะ แล้วก็เวลาไอเสร็จนะคะ ก็จะมีเสียงเหมือนหายใจลำบากตามหลังการไอทุกครั้ง เขาเรียก whooping cough นะคะ ก็คือการไอนะคะ โดยภาษาไทยเนี่ยจะเรียกว่าโรคไอร้อยวันนะคะ แล้วก็มียาปฏิชีวนะสำหรับรักษาและวัคซีนสำหรับการป้องกันโรคไอกรนด้วยนะคะ โรคไอกรนสาเหตุจากเชื้อแบคทีเรียชื่อชื่อว่า Bordetella นะคะ ซึ่งมีอยู่ หก สายพันธุ์หรือ หก สปีชีส์ บางสายพันธุ์ทำให้เกิดโรคในคน บางสายพันธุ์ทำให้เกิดโรคในสัตว์นะคะ โรคนี้ติดต่อกันได้ง่ายมากค่ะ มีโอกาส เกิดได้ในคนที่ไม่มีภูมิคุ้มกันต้านทานโรค จะติดเชื้อจากผู้ป่วยที่อยู่ในบ้านเดียวกันนะคะ แปดสิบถึงหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ถึงแม้ว่าจะมีภูมิคุ้มกันต้านทานโรคแล้วก็ตามก็ยังมีโอกาสติดเชื้อได้ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ โดยเชื้อโรคเนี่ยจะแพร่กระจายอยู่ในอากาศนะคะ ผ่านทางละอองของเสมหะน้ำมูกน้ำลายของผู้ป่วย แล้วก็จะติดต่อไปสู่บุคคลอื่นๆต่อไป เมื่อผู้ป่วยนั้นสัมผัสละอองเชื้อโรคเหล่านี้เข้าสู่ระบบทางเดินหายใจซึ่งทางการแพทย์เรียกว่าการติดต่อทางละอองหายใจนะคะ respiratory droplet transmission นะคะ ซึ่งเป็นการติดต่อนะคะ โดยทางอากาศนะคะ เมื่อผู้ป่วยไอกรนเนี่ย จะมีการระบาดเกิดขึ้น ปัจจุบันก็มีวัคซีนก็จริงนะคะ แต่การระบาดก็เกิดขึ้นทุก สามถึงห้า ปีนะคะ อัตราผู้ป่วยเนี่ยหลังจากมีวัคซีนแล้วก็ลดลงไป เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ โดยเฉพาะในประเทศที่พัฒนาแล้วนะคะผู้ป่วยไอกรนเนี่ยเราจะพบได้ทุกกลุ่มทุกอายุนะคะ แล้วก็วัคซีนอาจจะไม่ครอบคลุมทั่วถึงนะคะ ผู้ป่วยส่วนใหญ่มักจะเป็นเด็กก่อนวัยเรียน ส่วนในประเทศที่ให้วัคซีนแล้วอย่างทั่วถึงนะคะ ก็พบว่าผู้ป่วยส่วนใหญ่จะเป็นเด็กทารกนะคะ อายุน้อยกว่าหนึ่งปีนะคะ เพราะว่าฉีดวัคซีนยังไม่ครบตามโปรแกรมนะคะ แล้วก็มีแนวโน้มจะพบมากขึ้นในกลุ่มวัยรุ่นและวัยทำงานนะคะ ก็ถ้าลืมฉีดวัคซีนกระตุ้นช่วงอายุ สิบเอ็ดถึงสิบสอง ปีนั่นเองนะคะก็จะมีโอกาสที่จะเกิดภาวะไอกรนเกิดขึ้นได้จากการติดเชื้อนะคะ ที่เป็นละอองฝอยฟุ้งอยู่ในอากาศนั่นเองนะคะ โรคไอกรนมีอาการอย่างไรนะคะ โรคไอกรนก็คือโรคที่ติดเชื้อจนกระทั่งแสดงอาการ เจ็ดถึงสิบ วัน อาการจะแบ่งออกเป็นสามระยะนะคะ ระยะอาการหวัดนะคะ ซึ่งเยื่อเมือกทางเดินหายใจจะเกิดการอักเสบ ระยะนี้อาการจะเหมือนโรคไข้หวัดเลยค่ะ มีไข้ต่ำๆ ไอเล็กน้อย มีน้ำมูกอ่อนเพลียจะเป็นอยู่ประมาณ หนึ่งถึงสอง สัปดาห์คราวนี้มาถึงระยะที่สองก็คือระยะไอ อาการจะเริ่มกำเริบแล้วนะคะ เป็นระยะที่มีอาการไอเด่นชัดนะคะ แล้วก็เสียงลักษณะของการไอเนี่ยจะเฉพาะเลยนะคะ แล้วไอจะไอติดติดกันเป็นพักๆ โดยครั้งหนึ่งจะไอติดต่อประมาณ ห้าถึงสิบ ครั้ง แล้วก็หยุดไปแล้วเริ่มไอใหม่ จะเป็นอย่างนี้อยู่ประมาณ ห้าถึงสิบ ครั้งต่อวัน เมื่อเกิดขึ้นหลายสิบครั้งในหนึ่งชั่วโมงนะคะ เมื่อไอติดต่อกันและเมื่อไอสิ้นสุดลงแล้วก็จะมีการหายใจเข้านะคะ อย่างรุนแรงนะคะ แล้วก็มีเสียงนะคะ นอกจากนี้ส่วนใหญ่จะอาจจะมีอาการอาเจียนหลังจากไอติดต่อกัน เพราะว่าเสมหะเริ่มดันขึ้นมานะคะ ก็จะมีการ อาเจียนเอาเสมหะออกมาด้วย บางครั้งอาจจะมีหลอดเลือดดำที่คอโป่งพองจนมองเห็นได้ด้วยตานะคะ ตาก็จะเวลาไอมากๆก็จะถลนและตัวเขียวนะคะ เหมือนคนขาดออกซิเจน ซึ่งระยะนี้ผู้ป่วยจะไม่มีไข้ ผู้ป่วยอาจมีน้ำหนักลดลง เนื่องจากการไอรบกวนการกินอาหารนะคะ แล้วก็ในช่วงกลางคืนอาการไอจะเกิดขึ้นถี่กว่ากลางวัน เพราะว่าอากาศเย็นนะคะทำให้รบกวนการนอนหลับผู้ป่วยก็จะมีอาการอ่อนเพลีย ระยะเวลานี้จะกินเวลาอยู่ประมาณ สองถึงสี่ สัปดาห์ โดยความถี่ของช่วงการไอและความรุนแรงจะค่อยๆทยอยลดลงอย่างช้าๆนะคะ ต่อมาระยะที่สามเขาเรียกระยะฟื้นตัวนะคะ ระยะนี้เป็นระยะพักฟื้นนะคะ ระยะนี้กินเวลาประมาณ หนึ่งถึงสาม เดือนเลยนะคะ เป็นระยะที่อาการไอลดลงแต่ไม่ได้อ่า ไม่ได้ รวดเร็วนักนะคะ แล้วก็จะหายได้ในที่สุดใช้เวลาถึงสามเดือนนะคะ แพทย์วินิจฉัยโรคไอกรนได้อย่างไรนะคะ ก็ได้จากการ ซักประวัตินะคะ การสัมผัสโรคนะคะ แล้วก็ลักษณะการไอเป็นสำคัญ ซึ่งอาการที่บ่งชัดว่าเป็นไอกรนคือไอติดต่อกันมากกว่า สอง สัปดาห์ขึ้นไปนะคะ แล้วก็มีอาการไอติดกันเป็นชุดๆ ในช่วงท้ายของการไอจะมีเสียงดังวุบนะคะ หรือวูบที่ออกมาจากปอดนะคะ มีอาเจียนหลังไอนะคะ อาการไอเกิดขึ้นในช่วงที่มีการระบาดของโรคไอกรนก็ให้วินิจฉัยไว้ก่อนนะคะ ว่าเป็นการติดเชื้อนะคะ ในกรณีอื่นๆต้องอาศัยการตรวจทางห้องปฏิบัติการเพื่อยืนยันเพิ่มเติมนะคะ ก็มีการเพาะเชื้อซึ่งถือเป็นมาตรฐานก็นำสารคัดหลั่งหลังโพรงจมูกมาเพาะเชื้อ นะคะ ซึ่งสามารถตรวจได้นานถึงสามสัปดาห์นะคะ จากที่มีอาการแล้วนะคะ ก็จะพบเชื้อนะคะ แต่ก็จะค่อยๆน้อยลงนะคะ การตรวจหาสารพันธุกรรมนะคะ ก็คือ ดี เอ็น เอ จากเชื้อไอกรนจากสารคัดหลั่งจากโพรงหลังโพรงจมูกนั่นเองนะคะก็เทคนิคนี้ก็เรียกว่า พี ซี อาร์ นะคะ ถึงแม้จะได้ผลรวดเร็ว แล้วก็แม่นยำกว่าการเพาะเชื้อ แต่ก็ยังถือว่าเป็นวิธีที่ไม่ไม่ได้เป็นมาตรฐานนะคะ เพราะยังมีความไม่แน่นอนเกิดขึ้นระหว่างการหาค่าสัมพันธ์กับการตรวจและอาการป่วยของผู้ป่วยนะคะ ต่อมานะคะก็คือการตรวจหาแอนติบอดีหรือสารภูมิต้านทานนะคะ ที่จำเพาะต่อโรคไอกรน ในกรณีที่อาการเป็นมากกว่า สี่ สัปดาห์จะเลือกใช้วิธีนี้แทนการเพาะเชื้อนะคะ แล้วก็จะมีการทำโดยการเจาะเลือดตรวจ สอง ครั้ง ถ้ามีการติดเชื้อไอกรนค่าทั้งสองต้องแตกต่างกันนะคะ ประมาณ สอง เท่านะคะ แต่ทั้งนี้ในการเจาะเลือดครั้งแรกต้องไม่ใช่ช่วงระยะเวลาฟื้นตัว หรือระยะเวลาพักฟื้นช่วงที่สามแล้วนะคะ เราต้องตรวจตั้งแต่ช่วงแรกๆของการป่วยการดูเม็ดเลือดนะคะการตรวจ ซี บี ซี นะคะจะช่วยวินิจฉัยซึ่งจะพบเม็ดเลือดขาวชนิดลิมโฟไซต์ขึ้นสูงกว่าปกติจะไม่เหมือนการติดเชื้อแบคทีเรียชนิดอื่นๆที่ที่มีเม็ดเลือดขาวนะคะ นิวโทรฟิลนะคะขึ้นสูงนะคะก็จะแตกต่างไปนะคะของชนิดของเม็ดเลือดขาวเวลาเราเจาะ ซี บี ซี ดู นะคะ โรคไอกรนรุนแรงไหมส่วนใหญ่ไอกรนจะหายได้เป็นปกติแต่มีส่วนน้อยที่เกิดผลข้างเคียงหรือภาวะแทรกซ้อนก็จะมีอาการไอมากขึ้นมีเลือดกำเดาไหล มีเลือดออกที่เยื่อบุตานะคะมีจุดเลือดออกตามผิวหนังบนใบหน้าแล้วก็วูบเป็นลมนะคะมีปัสสาวะเล็ดมีภาวะไส้เลื่อนมีกระดูกซี่โครงหักจากการไอรุนแรงแล้วก็กระแทกมากเกินไปนะคะ แล้วก็เกิดภาวะปอดบวมจากการติดเชื้อแบคทีเรียชนิดที่แทรกซ้อนในปอดในเด็กเล็กแล้วก็ในผู้ใหญ่ที่มีโรคประจำตัวตัวเช่นโรคหัวใจโรคปอดก็จะมีความเสี่ยงจะเกิดปอดบวมได้มากกว่านะคะ สำหรับเด็กที่อายุน้อยกว่าหกเดือนโรคมักรุนแรงแล้วก็มีภาวะแทรกซ้อนเกิดขึ้นในอัตราที่สูงกว่าและรุนแรงกว่าแล้วทำให้มีโอกาสเสียชีวิตได้ประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สำหรับภาวะแทรกซ้อนที่ต้องเฝ้าระวังได้แก่ภาวะปอดบวมติดเชื้อจากโรคไอกรนโดยตรงเลยนะคะพบได้ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของเด็กที่ป่วยเป็นโรคนี้ต่อมาก็คือภาวะแทรกซ้อนที่เกิดจากการไอรุนแรงและต่อเนื่องทำให้เด็กหายใจได้ไม่เต็มที่ร่างกายก็จะเริ่มขาดออกซิเจนส่งผลต่อระบบประสาททำให้เกิดอาการชักมีจุดเลือดออกในสมองเกิดภาวะหยุดหัวหยุดหายใจแล้วก็ส่งผลต่อระบบการใช้พลังงานของร่างกายเขาเรียกว่าเมตาบอลิซึมเสียนะคะทำให้เกิดระดับน้ำตาลในเลือดต่ำได้ นะคะ อันนี้ก็มักจะเสียชีวิตนะคะในเด็กอายุต่ำกว่าหกเดือนเราก็ต้องระวังสำหรับภาวะแทรกซ้อนที่เกิดขึ้นส่วนการรักษาโรคไอกรนนะคะก็ให้ยาปฏิชีวนะเพื่อฆ่าเชื้อแบคทีเรียการรักษาแบบประคับประคองก็ใช้ทั้งสองแบบนะคะผู้ป่วยที่มีอาการไม่รุนแรงจะรักษาแบบผู้ป่วยนอกให้ยาปฏิชีวนะเป็นแบบรับประทานนะคะส่วนยาแก้ไอก็ไม่ได้ช่วยในการบรรเทาหรือรักษาอาการไอซึ่งอาจไม่จำเป็นนะคะแต่สำหรับเด็กนะคะต้องใช้นะคะแล้วก็ผู้ป่วยที่มีอาการรุนแรงก็จะต้องรับไว้ในโรงพยาบาลเพื่อดูแลเรื่องระบบหายใจไม่ให้ร่างกายขาดออกซิเจนเด็ดขาดนะคะเพราะว่าภาวะแทรกซ้อนของสมองขาดออกซิเจนอันตรายมากนะคะมีผลกับพัฒนาการของเด็ก ในบางครั้งอาจต้องใช้เครื่องช่วยออกซิเจนนะคะเครื่องช่วยหายใจนะคะเพื่อ ให้ร่างกายได้รับออกซิเจนเพียงพอและอีกทั้งยังต้องให้สารน้ำและสารอาหารให้เพียงพอในผู้ป่วยที่ทานอาหารไม่ค่อยได้ด้วยนะคะและต้องแยกห้องผู้ป่วยเพื่อป้องกันการแพร่เชื้อให้ผู้อื่นนั่นเองนะคะสำหรับโรคไอกรนถ้ารับการรักษาไว้ในโรงพยาบาลนะคะ เราจะดูแลโรคไอกรนและป้องกันโรคไอกรนอย่างไรนะคะก็ได้แก่หนึ่งโรคนี้มีวัคซีนป้องกันในเด็กเล็กต้องได้รับวัคซีนตั้งแต่อายุสองเดือนสี่เดือนหกเดือนสิบห้าถึงสิบแปดเดือนในรูปของวัคซีนรวมก็คือคอตีบไอกรนและบาดทะยักหลังจากนั้นเมื่ออายุประมาณ สี่ถึงหก ปีนะคะก็ฉีดกระตุ้นอีกหนึ่งครั้ง ส่วนในช่วงอายุสิบเอ็ดถึงสิบสอง ปีนะคะ ก็คือช่วงกำลังจะวัยรุ่น เด็กก็ควรจะได้รับวัคซีนคอตีบบาดทะยักกระตุ้นอีกหนึ่งเข็มนะคะ แต่ผู้เชี่ยวชาญบางคนแนะนำให้ฉีดวัคซีนรวมคอตีบไอกรนบาดทะยักเลยแทนการฉีดวัคซีนแค่บาดทะยักกับคอตีบ แต่สูตรของวัคซีนจะแตกต่างจากเด็กที่ใช้ในเด็กเล็กนะคะ แล้วก็นอกจากนี้จะทำให้ลดอัตราของผู้ป่วยโรคไอกรนในกลุ่มวัยรุ่นและผู้ใหญ่ได้ด้วย ยังช่วยลดจำนวนผู้ป่วยในเด็กกลุ่มทารกและเด็กเล็กที่ยังได้รับวัคซีนไม่ครบห้าครั้งอีกด้วยนะคะ ซึ่งบางประเทศได้กำหนดให้ฉีดแบบนี้ไปแล้วนะคะ ก็ดีนะคะ ฉีดให้ครบไปซะเลย เพราะว่าเป็นกลุ่มเสี่ยงทั้งนั้นแบคทีเรียกลุ่มนี้นะคะ ข้อสาม ในกรณีที่รับวัคซีนวัยเด็กมาครบแล้ว แต่ในช่วง สิบเอ็ดถึงสิบสอง ปีได้ฉีดแค่วัคซีนรวมแค่สองโรคก็คือบาดทะยักกับคอกล ดังนั้นเมื่อต้องฉีดวัคซีนกระตุ้นโรคนะคะ บาดทะยักหรือคอตีบอีกครั้ง ซึ่งปกติจะฉีดทุกๆสิบปี ผู้เชี่ยวชาญจะแนะนำให้ฉีดวัคซีนรวมทั้งสามอย่าง คอตีบไอกรนบาดทะยักแทนหนึ่งครั้ง หลังจากนั้นก็ให้ฉีดวัคซีนรวมสองโรคกระตุ้นทุกสิบปีต่อไป และอีกกลุ่มหนึ่งที่ควรได้รับก็คือหญิงตั้งครรภ์โดยกลุ่มนี้ปกติจะได้รับวัคซีนบาดทะยักอยู่แล้ว ก็แนะนำให้รับวัคซีนไอกรนไปด้วยเลยนะคะ โดยควรได้รับเมื่ออายุครรภ์ประมาณ ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบหก สัปดาห์ นอกจากนี้วิธีการป้องกันอีกวิธีหนึ่งก็คือการให้วัคซีนกับผู้ใหญ่ที่มีเด็กเล็กนะคะ ก็คืออยู่บ้านกับเด็กเล็กเพื่อป้องกันการเกิดโรคในผู้ใหญ่ที่จะแพร่ไปยังเด็กเล็กด้วยนะคะ ก็เหมือนอันศูนย์เด็กหรือ nursing care ต่างๆ หรือศูนย์อนุบาลเด็กเล็ก ก็ควรได้รับการฉีดวัคซีนในผู้ดูแลทุกคนนะคะ ต่อมาควรพบแพทย์เมื่อไหร่ ควรพบแพทย์เมื่อมีอาการชัดเจนว่าเป็นไอกรน คืออาการไอเกิดขึ้นติดติดกันเป็นชุดๆนะคะ ช่วงสุดท้ายของการไอมีเสียงดังวูบหรือวูบนะคะ หลังไอมีอาเจียนตามมาโดยที่ไม่มีไข้ให้รีบพบแพทย์เพื่อรับยาปฏิชีวนะที่เหมาะสมในการรักษา ในกรณีที่อาการไม่ชัดเจน แต่ไอติดติดกันเป็นเวลาถึงสองสัปดาห์นะคะ หรือมากกว่านั้นให้พบแพทย์เพื่อใช้การตรวจวินิจฉัยอย่างอื่นร่วมด้วยนะคะ จะได้ค้นหาสาเหตุของโรค ถ้าในบ้านของผู้ป่วยมีเด็กอายุน้อยกว่าหนึ่งปี และมีบุคคลที่เป็นโรคประจำตัวเช่นโรคหัวใจโรคปอดเรื้อรังควรปรึกษาแพทย์เกี่ยวกับการให้ยารับประทานเพื่อป้องกันไม่ให้เป็นโรคในกลุ่มบุคคลเหล่านี้นะคะ และผู้ป่วยเนี่ยควรแยกนะคะทุกอย่างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นของกินนะคะ น้ำดื่มอาหารช้อนจานนะคะ เสื้อผ้าของใช้แยกห้องนอนนะคะ จนกว่าผู้ป่วยจะได้รับยาปฏิชีวนะ หรือยาฆ่าเชื้อครบไปแล้วประมาณถึงห้าวัน นะคะ นี่ก็คือหลักการสำคัญในการดูแลคนไข้นะคะ ที่ติดเชื้อนะคะ คือต้องมีส่วนแยกออกไปนะคะ แล้วก็ที่สำคัญการล้างมือ การปิดแมสนะคะ การล้างมือบ่อยๆนะคะ ทั้งก่อนรับประทานอาหาร แล้วก็หลังจากเข้าห้องน้ำ แล้วก็ปิดแมสนะคะ ก็ช่วยลดอาการเสี่ยงของการติดเชื้อมาหากันและกันได้นะคะ สิ่งสำคัญก็คือการสร้างภูมิคุ้มกันที่ดีให้กับคนป่วย แล้วก็คนที่ดูแลคนป่วยด้วยนะคะ ก็รับประทานอาหารให้ครบห้าหมู่ พักผ่อนให้เพียงพอ ออกกำลังกายนะคะ แล้วก็พักผ่อนนอนหลับให้เต็มที่นะคะ สิ่งสำคัญก็คือ อาการอ่อนเพลียแล้วก็เยื่อบุที่แห้งมันไม่ควรจะเกิดขึ้นดังนั้นควรจะจิบน้ำและดื่มน้ำบ่อยๆนะคะก็จะช่วยป้องกันภาวะ คอแห้งแล้วก็ไอได้นะคะก็ลดการกระแทกได้นะคะฝึกการหายใจนะคะเพื่อการไออย่างมีประสิทธิภาพให้ขับเสมหะออกมาให้ได้มากขึ้นนะคะแล้วก็เวลา คาบเสมหะหรืออะไรก็ควรมีภาชนะ ใส่โดยเฉพาะแล้วก็ปิดถุงแล้วก็ไปทิ้งทำลายเชื้ออย่างถูกต้องด้วยนะคะก็ฝากไว้นะคะเป็นการป้องกันนะคะว่า ตอนนี้เป็น อี พี ที่หนึ่งร้อยแปดนะคะสำหรับโรคไอกรนที่มีอาการคล้ายไข้หวัดในช่วงแรกนะคะเราต้องแยกออกให้เป็นแล้วก็สังเกตเสียงหายใจหลังจากไอสุดนะคะว่ามีเสียงวูบหรือเสียงวูบไหมถ้ามีแสดงว่าอาจจะเกิดภาวะไอกรนรีบไปรักษานะคะ ก็มีวัคซีนฉีดป้องกันอยู่นะคะแต่เราก็ควรได้รับ วัคซีนให้ครบเพื่อปกป้องตนเองนะคะเพราะว่ามันมีภาวะแทรกซ้อนที่น่ากลัวของไอกรนอยู่นะคะเราก็ไม่อยากให้เกิดขึ้นนะคะปกป้องชีวิตทุกคนด้วยความรักและความห่วงใยนะคะก็ติดตามคลิปดีๆที่ Hug Health and Herb นะคะแล้วก็สแกน คิว อาร์ Code นี้เพื่อไปสนทนาเรื่องสุขภาพสอบถามได้นะคะแล้วก็ฝากติดตามหมอปอด้วยนะคะเป็นกำลังใจเนื้อหาที่ค้นคว้ามาถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยณที่นี้นะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะเพื่อให้ทุกคนได้รู้เรื่อง สิ่งดีๆเหล่านี้ด้วยกันนะคะ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ